เทศอินเดียแล้วแผ่ขยายไปทั่วทั้งทวีปเอเชีย กลายเป็นศาสนาหลักของหลายประเทศในภูมิภาคนี้ ในอินเดียเองพระพุทธศาสนาได้เจริญแพร่หลายจนกระทั่งถึงพ.ศ. หนึ่งพันเจ็ดร้อย เศษจึงได้สิ้นสุดลงเพราะปัญหาทั้งภายในและภายนอก ประจักษ์พยานที่ทำให้เราได้ทราบว่าพระพุทธศาสนาเจริญรุ่งเรืองจริง คือหลักฐานทางด้านโบราณคดีที่มีปรากฏทั่วไปในประเทศนี้ วันนี้เราจะพาท่านทั้งหลายไปชมโบราณสถานเหล่านั้นในรายการ ท่องแดนพุทธภูมิขอเรียนเชิญทุกท่านรับชมได้ณบัดนี้
ภูทวีปหรือประเทศอินเดียในปัจจุบันนี้ นำพาทุกท่านไปชมมหาวิทยาลัยนาลันทาศูนย์กลางการศึกษาที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของพุทธศาสนาในประเทศอินเดีย คราวที่แล้วนำพาทุกท่านได้ทราบประวัติความเป็นไปเป็นมาแล้ว ก็จะนำพาทุกท่านได้ชมสถานที่สำคัญต่อไป ออกจากสถานที่ที่เราท่านทั้งหลายไปชมสถูปซึ่งมีร่องรอยของพระพุทธรูปที่ทำจากปูนปั้นไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว คราวนี้ก็จะพาทุกท่านมุ่งหน้าไปยังอาคารหมายเลขสาม ภาษาอังกฤษใช้คำว่า Temple หมายเลขสาม นั่นก็คือสถูปของพระสารีบุตร พื้นที่สี่เหลี่ยมตรงนี้ในอดีตนั้นเคยเป็นที่ตั้งของรูปแกะสลักนาคราชหรือนาคราชา มีการขุดค้นในปี สองพันสี่ร้อยหกสิบสอง หรือปีคศหนึ่งเก้าหนึ่งเก้า เผยให้เห็นรูปปั้นของพระยานาคราชเจ็ดเศียร เท้าซ้ายอยู่ในท่าขัดสมาธิ ส่วนเท้าขวาก็ชันขึ้นมา มือขวายกมือประทานพร มือซ้ายก็ถือตุ่มน้ำขุดพบที่นี่ ปัจจุบันก็นำไปเก็บไว้ในพิพิธภัณฑ์นาลันทา เมื่อล่าสุดเมื่อ ห้า ปีที่แล้วนี้ทางกรมโบราณคดีของอินเดียก็ได้พบรูปนาคเทวี มีลักษณะใกล้เคียงกัน ที่ฐานของรูปปั้นนั้นระบุว่าพระอาจารย์ผู้มีนามว่าสรวยานโคสะ หรือภาษาบาลีก็คือสัพพยานโคสะ ได้สร้างถวายอารามนาลันทา เพื่ออุทิศให้กับบิดามารดาและสรรพสัตว์ทั้งปวง ปัจจุบันก็เก็บไว้ในพิพิธภัณฑ์นาลันทาเหมือนกัน จากนั้นก็นำพาท่านทั้งหลายไปชมสถูปของพระสารีบุตรต่อไป ก่อนที่จะได้เล่าเรื่องราวของพระสารีบุตรอัครสาวกเบื้องขวาของพระผู้มีพระภาคเจ้าก็จะนำข้อมูลให้ท่านทั้งหลายมาทราบเพิ่มเติมด้วย พระสงฆ์ที่มาศึกษาที่มหาวิทยาลัยนาลันทานั้นเคยมีอยู่ประมาณ หนึ่งหมื่น รูป ที่มีชื่อปรากฏในจารึกและหลักฐานนั้นก็คือ หนึ่ง พระนาครชุน สอง พระอารยเทพ สาม พระวสุพันธุ สี่ พระอสังคะ ห้า พระธรรมปาละ หก พระจันทรปาละ เจ็ด พระคุณมติ แปด พระสาครมติ เก้า พระประภามิตร สิบ พระชินมิตร สิบเอ็ด พระญาณจันทรา สิบสอง พระศรีคระพุทธ สิบสาม พระศีลพัฒน์ซึ่งอยู่ในยุคของพระอาจารย์เสวียนจั้งหรือพระถังซัมจั๋ง สิบสี่ พระวิทยาพัฒน์ สิบห้า พระสิงหจันทร์ สิบหก พระปรัชญาพัฒน์ สิบเจ็ด พระภัทรรุจิ สิบแปด พระสัทธิรมติ สิบเก้า พระพุทธพัฒน์ ยี่สิบ พระปรัชญาประภา ซึ่งก็เป็นอธิการบดีองค์ต่อมา ต่อจากพระอาจารย์ศีลพัฒน์ ยี่สิบเอ็ด พระสิงหประภา ยี่สิบสอง พระประภากรมิตร ยี่สิบสาม พระสารตรักสิทธิ์ ยี่สิบสี่ พระวัชระโพธิ ยี่สิบห้า พระอโมฆวัชระ ยี่สิบหก พระธรรมเทวะ ยี่สิบเจ็ด พระกมลศิลป์ ยี่สิบแปด พระทีปังกรศรียาน ยี่สิบเก้า พระปูรณะเนนทรเสนา สามสิบ พระสรวยานโคสะ สามสิบสอง พระจันทรจีรติ สามสิบสาม พระจันทรโกมิน นี่คือรายชื่อของพระสงฆ์ที่เคยมาเรียนที่นาลันทาแห่งนี้ สำหรับพระสงฆ์ต่างประเทศที่เคยมาเรียนที่นี่นั้นมีดังต่อไปนี้เรานำมาจากหนังสือพระสงฆ์จีนในอินเดียแต่งโดยพระอาจารย์อี้กิง หนึ่งก็คือพระเสวียนจั้งก็คือพระถังซัมจั๋ง สอง พระส่วนเชาเป็นชาวจีน สาม พระเต๋าชีก็เป็นชาวจีน สี่ พระอานันทวรมันเป็นชาวเกาหลี ห้า พระหุยเงียบหรือหุยหนีชาวเกาหลี หก พระโพธิธรรมชาวตุขารา เจ็ด พระเต๋าเชิงชาวจีน แปด พระมหายานประทีปชาวจีนท่านนี้เป็นลูกศิษย์ของพระถังซัมจั๋ง เก้า พระหุยลุ่นชาวเกาหลี พระเต๋าฮีท่านนี้ก็เป็นชาวจีน สิบเอ็ด พระเต๋าลิ่มชาวจีน สิบสอง พระอี้จิงชาวจีน สิบสาม พระเล่งอุงหรือพระหลิงยินชาวจีน สิบสี่ พระพระบ่อเฮงหรืออูชิง ชาวจีน สิบห้า พระหุยโจชาวเกาหลี สิบหก พระปรัชญาเทวะชาวเกาหลี สิบเจ็ด พระธรรมสวามินซึ่งเป็นชาวทิเบต พศเก้าร้อยสี่สิบสาม พระอาจารย์ฝ่าเซียนหรือพระอาจารย์ฝ่าเหียนเดินทางมาที่นาลันทาก็ได้ระบุว่า เมื่อมาถึงหมู่บ้านนาละเป็นสถานที่เกิดของพระสารีบุตรและเป็นที่นิพพานด้วยในตำบลนี้มีสถูปที่ก่อสร้างไว้องค์หนึ่งยังมีปรากฏอยู่ข้อความที่ท่านบันทึกเกี่ยวกับนาลันทาค่อนข้างสั้นก็คือบอกว่าเป็นที่เกิดและที่นิพพานของพระสารีบุตรและพบสถูปพศหนึ่งพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสาม พระอาจารย์เสวียนจ้างหรือพระถังซัมจั๋งเดินทางมาที่นี่ให้ข้อมูลที่ค่อนข้างละเอียดกล่าวว่า บ่ายหน้าจากราชคฤห์มาสามสิบลี้ก็มาถึงนาลันทาผู้สูงอายุเล่าว่ามีสระแห่งหนึ่งในป่ามะขามป้อมทางทิศใต้ของอารามพระยานาคได้อาศัยอยู่ที่นี่นามว่านาลันทาแต่ความหมายที่แท้จริงก็คือพระตถาคตเจ้าเมื่อเสวยพระชาติเป็นพระราชาแคว้นหนึ่งได้สร้างราชธานีขึ้นในที่แห่งนี้พระองค์มีพระทัยในพระกรุณายินดีในการให้ทานแก่ผู้ยากไร้ผู้คนทั้งหลายจึงสรรเสริญพระองค์ว่าเป็นผู้ไม่เบื่อในการให้ทานที่นี่เดิมเคยเป็นสวนมะม่วงต่อมาพ่อค้าห้าร้อยคนได้ซื้อสวนมะม่วงนั้นด้วยจำนวนเงินสิบโกดและถวายต่อพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์ทรงแสดงธรรมที่นี่เป็นเวลาสามเดือน พ่อค้าทั้งห้าร้อยคนต่อมาก็บรรลุอริยผล เมื่อพระพุทธองค์ปรินิพพานแล้วจึงได้มีพระราชาผู้มีนามว่าสักราทิตสร้างอารามขึ้นจากนั้นพระเจ้าพุทธคุปก็ได้สร้างอารามเพิ่มเติมทางด้านทิศใต้ต่อมาพระเจ้าตถาคตคุปตราชาก็ได้สร้างอารามทางด้านทิศตะวันออกพระเจ้าพาลาทิตก็ได้สร้างอารามทางทิศตะวันออกเฉียงเหนือพระเจ้าวชิระราชาหรือวัชระราชาก็ได้สร้างอารามทางด้านทิศตะวันตกพระเจ้าปูรณวรมันก็ได้สร้างอารามต่อและมีการสร้างพระพุทธรูปหลายองค์เลยทีเดียวสังฆารามในอินเดียมีมากมายนับพันนับหมื่นแห่งแต่ที่จะกล่าวถึงความงามและความสูงแล้วอารามนี้นับว่าโดดเด่นที่สุดกว่าอารามอื่นๆทั้งสิ้นมีภิกษุ จำนวนนับหมื่นศึกษาในลัทธิมหายานแต่นิกายทั้งสิบแปดก็มีการศึกษาควบคู่กันไปด้วยนอกจากจะศึกษาหนังสือทั่วๆไปแล้วก็ยังมีการศึกษาพระเวทเหตุวิทยาสัพทวิทยากิกิสาวิทยาสังขยวิทยาเป็นต้นจากจำนวนนับหมื่นนั้นพระสงฆ์ที่มีความรู้ในพระสูตรและศาสตร์ต่างๆถึงยี่สิบหมวดมีประมาณ หนึ่งพัน รูปที่รู้สามสิบหมวดมีประมาณห้าร้อยรูปที่รู้ห้าสิบหมวดมีประมาณสิบรูปรวมทั้งพระถังซัมจั๋งด้วยแต่ที่รู้ทั้งหมดมีเพียงรูปเดียวก็คือพระอาจารย์ศรีลพัฒน์เท่านั้น พศหนึ่งพันสองร้อยสิบสี่ พระอาจารย์อี้จิงได้บันทึกไว้หนังสือพระสงฆ์จีนของท่านว่าวัดนี้สร้างโดยพระเจ้าสักราทิตเพื่อถวายพระเถระรูปหนึ่งเดิมเป็นวัดธรรมดาต่อมากษัตริย์หลายพระองค์ก็ขยายให้กว้างขวางใหญ่โตขึ้น ในชมพูทวีปนั้นไม่มีวัดใดที่จะยิ่งใหญ่กว่าวัดนี้อีกแล้วลักษณะวัดนั้นเป็นรูปสี่เหลี่ยมทั้งสี่ด้านนั้นเป็นระเบียงตรงยาวมีทางเดินติดต่อกันตลอดเป็นห้องก่อด้วยอิฐสูงสามชั้นด้านหลังของแต่ละห้องก็มีกำแพงวัดกุฏิสงฆ์แต่ละหลังมีเก้าห้องจะไม่มีการแขวนมู่ลี่บังตาเมื่อมองไปด้านนอกจะเห็นกุฏิตลอดทั้งนี้เพื่อการตรวจสอบซึ่งกันและกันแต่ละมุมทั้งสี่ด้านก็จะมีหอสูงใหญ่สำหรับพระเถระจำพรรษาอยู่ประตูวัดหันไปทางด้านทิศตะวันตกแกะสลักพิจิตรพิสดารมากภายในพื้นที่ สองพัน ตารางเมตรปูด้วยอิฐส่วนหลังคาพื้นกุฏิใช้อิฐหักขนาดเท่าลูกท้อผสมดินเหนียวก่อขึ้นแล้วฉาบด้วยปูนขาวใยปอน้ำมันซึ่งหมักไว้หลายวันจึงเอาไปโบกทับไว้คลุมด้วยหญ้าสดสัก สามสี่ วันเมื่อจวนจะแห้งก็ใช้หินขัดให้เรียบแล้วฉาบด้วยดินสีแดงลงน้ำมันอีกชั้นหนึ่งพระอุโบสถหอกลองอาคารบันไดก็ทำแบบนี้ทั้งสิ้นแม้จะผ่านไปถึงยี่สิบปีก็ดูเรียบไม่ผุพังไม่เหมือนการใช้ปูนขาวประตูทุกด้านเมื่อถึงเวลาค่ำก็ใส่กุญแจตีคลั่งแล้วมอบให้กับพระเถระเก็บรักษาไว้ผู้สร้างวัดเรียกว่าวิหารสามิกะ ผู้ดูแลประตูและเป่าประกาศกิจสงฆ์เรียกว่าวิหารปาละผู้ตีระฆังและถวายอาหารเช้าเพลเรียกว่ากัมมะทรหรือกัมมะธรณะผู้ใช้ของสงฆ์หรือสั่งงานเรียกว่ากุลปตินาลันทาเคยมีถึงเก้าสิบหกนิกายแต่ปัจจุบันหมายถึงในสมัยพระอาจารย์อี้จิงเหลือเพียงสิบกว่านิกายเศษๆเวลาลงอุโบสถหรือประชุมสงฆ์จะแยกนิกายนั่งไม่ปะปนกันเพราะถือวินัยแตกต่างกันการปกครองก็เป็นไปอย่างเข้มงวดทุกๆครึ่งเดือนจะมีเจ้าหน้าที่ไปอ่านกฎระเบียบให้ฟังที่หน้าห้องรวมทั้งขานชื่อพระสงฆ์ทั้งหมดเมื่อทำผิดระเบียบก็จะถูกลงโทษปัจจัยอาหารแม้จะไม่สมบูรณ์แต่ก็เป็นประโยชน์ในการศึกษาพระธรรมวินัยนาลันทามีชื่อเต็มว่าศรีนาลันทามหาวิหารแปลว่าที่อยู่อันยิ่งใหญ่ของนาคที่มีสิริในอินเดียนิยมเรียกชื่อพระเจ้าแผ่นดินหรืออารามว่าศรีนำหน้าส่วนนาลันทาเป็นชื่อของนาคเพราะในที่ใกล้เคียงนั้นมีนาคชื่อว่านาลันทาอาศัยอยู่พระสงฆ์มีจำนวน สามพันห้าร้อย รูปเขตคามหรือหมู่บ้านเป็นที่ของวัดประมาณ สองร้อยหนึ่ง หมู่บ้านเจ้าผู้ครองนครยุคก่อนได้ถวายเป็นที่ธรณีสงฆ์เพื่อดูแลวัดนอกจากนี้พระอาจารย์อี้จิงยังได้ระบุทิศทางว่าจากนาลันทาไปทางทิศใต้ก็คือกรุงราชคฤห์ประมาณ สิบห้า กิโลเมตรซึ่งปัจจุบันนั้นถูกต้องทั้งระยะทางและทางทิศจากนาลันทาไปทิศตะวันตกเฉียงใต้ก็คืออารามมหาโพธิ์ทิศทางนั้นก็ถูกต้องเหมือนกัน จากนาลันทาไปทางทิศใต้เจ็ดโยชน์หรือหนึ่งร้อยสิบสองกิโลก็ถึงภูเขาคุรุปาทะหรือกุกุตะปาทะคีรีก็ถูกต้องจากนี้ไปทางทิศเหนือถึงเวสาลียี่สิบห้าโยชน์สี่ร้อยกิโลเมตรแต่ความจริงนั้นผิดไป ที่จริงนั้นก็คือหนึ่งร้อยสามสิบกิโลเมตรจากนาลันทาไปทางด้านทิศตะวันตกก็คือป่าอิสิปตนมฤคทายวัน ยี่สิบ โยชน์ประมาณ สามร้อยยี่สิบ กิโลเมตรความจริงก็ประมาณ สองร้อยหกสิบเก้า กิโลเมตรก็ใกล้เคียงจากนาลันทาไปทิศตะวันออกก็คือท่าเรือตามรริปติ หกสิบ โยชน์ เก้าร้อยหกสิบ กิโลเมตรความจริงนั้นก็คือ สี่ร้อยแปดสิบ กิโลเมตรสรุปว่าทิศทางที่ท่านบอกนั้นถูกต้องแต่ว่าระยะทางนั้นก็แตกต่างกันไปในแต่ละที่แต่ละแห่งพศหนึ่งพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบเจ็ดหรือปีคศหนึ่งสองสามสี่มีพระสงฆ์ทิเบตนามว่าธรรมสวามิน ได้เดินทางมาที่นี่ได้กล่าวว่าที่นี่เรียกว่านาเรนทราแปลว่าเจ้าแห่งมนุษย์วงเล็บนระบวกอินทราถูกสร้างโดยอดีตพระราชาด้วยเหตุนี้จึงมีชื่อเช่นนี้ห่างจากแม่น้ำคงคามาสองวันภายในนั้นมีอาคารยอดสูงเจ็ดหลังอยู่ตรงกลางมีสองหลังถูกสร้างโดยพระราชาอีกสองหลังสร้างโดยพระอาจารย์ที่ยิ่งใหญ่สองรูปรูปละหนึ่งหลังด้านนอกทางทิศเหนือนั้นมีอาคารสูงประมาณสิบสี่หลังมีวิหารเล็กๆนามว่าอารามิกาและมีอาคารอีกแปดสิบหลังอาคารเหล่านี้ส่วนใหญ่พระราชาได้สร้างขึ้นบางส่วนก็เป็นพระราชินีได้สร้างขึ้นอาคารเหล่านี้ถูกทำลายโดยกองทหารตุรุสกะหรือเติร์กตุรกี ไม่มีใครดูแลหรือช่วยเหลือเลยส่วนที่ก่อด้วยอิฐก็ยังคงหลงเหลืออยู่มีวิหารสองหลังนามว่าธนภะและคุณภะสามารถใช้งานได้มีพระสงฆ์ผู้ใหญ่ที่มีความรู้อายุเก้าสิบปีเศษเป็นคุรุและเป็นมหาบัณฑิตนามว่าพระอาจารย์ราหุลศีลพัฒน์ พระเจ้าพุทธเสนราชาแห่งแคว้นมคธให้ความเคารพพระเถระรูปนี้มากนอกจากนั้นพระองค์ยังให้ความเคารพพระสงฆ์สี่รูปที่เป็นมหาบัณฑิตและอีกเจ็ดสิบรูปที่ทรงความรู้โดยมีอุบาสกผู้มีนามว่าชัยเทวะหรือชัยเทพซึ่งเป็นพราหมณ์อุปถากในบันทึกของพระธรรมสวามินก็ไม่ได้บอกรายนามของกษัตริย์พระองค์ใดสร้างนาลันทาบ้างระบุเพียงพระเจ้าพุทธเสนเท่านั้น นาลันทามีประวัติที่ยาวนานมากจึงมีพระมหากษัตริย์ถวายความอุปถัมภ์สร้างอารามและสนับสนุนที่ปรากฏในจารึกนั้นมีดังต่อไปนี้ หนึ่ง พระเจ้าโศกมหาราช สอง พระเจ้าสักราทิต สาม พระเจ้าพุทธคุป สี่ พระเจ้าตถาคตคุปตราชา ห้า พระเจ้าพาลาทิต หก พระเจ้าวัชรราชา เจ็ด พระเจ้านรสิงหคุปตะ แปด พระเจ้าเวนยคุปตะ เก้า พระเจ้าสมุทรคุปตะ สิบ พระเจ้า
วิษณุ
คุปตะ สิบเอ็ด พระเจ้าปุรณวรมัน สิบสอง พระเจ้าหันสวันธนะหรือพระเจ้าศรีลาทิต สิบสาม พระเจ้าพาลปุตระเทวะจากสุมาตราหรืออินโดนีเซีย สิบสี่ พระเจ้ายะโสวรมันเทวะ สิบห้า พระเจ้ากุมารคุปตะที่สอง สิบหก พระเจ้ากุมารคุปตะที่สาม สิบเจ็ด พระเจ้าอีสานสิงหะ สิบแปด พระเจ้าโคปาละ สิบเก้า พระเจ้าเทวปาละ ยี่สิบ พระเจ้าธรรมปาละ ยี่สิบเอ็ด พระเจ้ามหินทรปาละ ยี่สิบสอง พระเจ้านารยันปาละ ยี่สิบสาม พระเจ้าหริวรมัน ยี่สิบสี่ พระเจ้าอาทิตยวรมัน ยี่สิบห้า พระเจ้าชัยสวามินี ยี่สิบหก พระเจ้าอิศวรวรมัน ยี่สิบเจ็ด พระเจ้าหันสคุปตะ ยี่สิบแปด พระเจ้าอีสานวรมัน ยี่สิบเก้า พระเจ้าอุปคุปตะ สามสิบ พระเจ้าสรววรมัน หรือสัพพวรมัน สามสิบเอ็ด พระนางลักษมีวตี สามสิบสอง พระเจ้านรวัฒนะ สามสิบสาม พระเจ้าราชยวัฒนะ สามสิบสี่ พระเจ้าอาทิตยวัฒนะ สามสิบห้า พระเจ้ามหาเสนคุปตะ สามสิบหก พระเจ้าประภากรวันธนะ สามสิบเจ็ด พระเจ้าลักษมณะ สามสิบแปด พระเจ้ามารสิงหะ สามสิบเก้า พระเจ้าปสุปติสิงหะ สี่สิบ พระเจ้าเทวสิงหะ สี่สิบเอ็ด พระเจ้าอาทิตยเสนา สี่สิบสอง พระเจ้าวิปุลศรีมิตร สี่สิบสาม พระเจ้าพระวรมัน และ สี่สิบสี่ พระเจ้าพุทธเสน ในยุคที่นาลันทารุ่งเรืองนั้นพระสูตรที่นิยมมากก็คือโยคาจารย์ภูมิศาสตร์ มหายานสัมปริคหศาสตร์ วิทยามาตรสิทธิศาสตร์ มัธยมิกศาสตร์ พระสูตรเหล่านี้เป็นที่นิยมสาธยายและเป็นที่นิยมคัดลอกเป็นจำนวนมาก ในบันทึกฝ่ายทิเบตกล่าวว่านาลันทามีห้องสมุดอยู่สามตึกก็คือรัตนสาคร รัตโนทธิ รัตนรัญชกะแต่ในการขุดค้นทางด้านโบราณคดีก็ไม่ได้พบร่องรอยของตึกเหล่านี้ คัมภีร์ใบลานตำราทางด้านพุทธศาสนาและศาสตร์อื่นๆนั้นได้ถูกทำลายลงในยุคที่กองทัพมุสลิมเข้าโจมตี แต่ก็ยังเหลือใบลานบางชิ้นที่นำไปเก็บรักษาไว้ในทิเบต เช่นคัมภีร์ใบลานปรัชญาปารมิตาสูตร เป็นอักษรเทวนาครีภาษาสันสกฤตพบที่วัดในทิเบตสันนิษฐานว่าพระสงฆ์ทิเบตที่มาศึกษาที่นี่นำติดตัวไปด้วย ปัจจุบันนำไปจัดแสดงที่ประเทศสหรัฐอเมริกา จากนั้นนำพาท่านทั้งหลายไปชมสถูปที่สำคัญที่สุดภายในมหาวิทยาลัยนาลันทาแห่งนี้ สถูปแห่งนี้เป็น วัดหมายเลขสามหรือ Temple Tree ตามข้อมูลของกรมโบราณคดีของอินเดียที่เขียนไว้ ที่ตรงนี้เป็นที่เกิดและเป็นที่นิพพานของพระสารีบุตร อัครสาวกเบื้องขวาของพระผู้มีพระภาคเจ้า พระสารีบุตรมีนามเดิมว่าอุปติสสะเป็นบุตรชายของวังคันตพราหมณ์และนางสารีพามณีแห่งหมู่บ้านนาลกะ ตระกูลนี้เป็นตระกูลที่เป็นสหายกับตระกูลพราหมณ์ชื่อโกลิตะ พระสารีบุตรมีพี่น้องห้าคนเป็นชายสามหญิงสาม ชายสามนั้นก็คือจุนทะอุปเสนะและเรวตะ ส่วนหญิงก็คือจาลาอุปจาลาและศรีสุปจาลา ต่อมาทั้งหกท่านนี้ก็ออกบวชกลายเป็นพระอรหันต์ทั้งหมดเลยทีเดียว พระสารีบุตรนั้นเมื่อต่อมาอยู่ในวัยหนุ่มชอบออกเดินทางไปชมมหรสพด้วยกันตลอด แต่เมื่อบารมีเต็มพร้อมก็มีความรู้สึกเบื่อหน่าย มองว่ามโหรสพเหล่านั้นล้วนแล้วแต่ไร้สาระทั้งสิ้น จึงได้ชักชวนกันออกบวชโดยขออนุญาตบิดามารดา บิดามารดาทั้งสองฝ่ายก็อนุญาตตามความประสงค์ จึงได้นำบริวารฝ่ายละ สองร้อยห้าสิบ คนออกบวชในสำนักของท่านสัญชัย เมื่อบวชแล้วไม่นานก็ได้ทราบว่านี่ไม่ใช่ทางของการตรัสรู้จึงแสวงหาอาจารย์ใหม่ ต่อมาได้พบกับพระอัสสชิเถระจึงขอฟังธรรม พระเถระได้กล่าวคาถาย่อๆว่า เยธัมมาเหตุปัปภวา เตสังเหตุงตถาคโต เตสัญจะโยนิโรโทจะ เอวังวาทีมหาสมโน แปลว่าธรรมเหล่าใดมีเหตุเป็นแดนเกิด พระตถาคตเจ้ามีปกติตรัสซึ่งเหตุแห่งธรรมเหล่านั้น การเข้าไปดับเสียซึ่งเหตุแห่งธรรมเหล่านั้นเป็นการดี พระมหาสมณะมีปกติตรัสอย่างนี้ เมื่อได้ฟังเช่นนี้แล้ว อุปติสสะหรือพระสารีบุตรก็ได้ดวงตาเห็นธรรมขอการอุปสมบทจึงได้ไปชวนโกลิตะและลูกศิษย์รวมทั้งหมดเข้ามาขอการอุปสมบทกับพระผู้มีพระภาคเจ้าที่พระเวฬุวันมหาวิหาร พระองค์ประทานการอุปสมบทให้โกลิตะต่อมาก็คือพระมหาโมคคัลลานะหลังบวชได้เจ็ดวันก็บรรลุพระอรหันต์ส่วนอุปติสสะต่อมาก็คือพระสารีบุตรหลังบวชได้สิบห้าวันจึงได้บรรลุพระอรหันต์ทั้งสองก็กลายเป็นอัครสาวกของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าตั้งแต่นั้นมา วาระสุดท้ายในชีวิตของท่านก็ได้มาโปรดโยมมารดาซึ่งเป็นมิจฉาทิฏฐิอยู่และได้นิพพานจากไปณที่นี่ก่อนที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าของเราจะปรินิพพาน เรามาดูพัฒนาการของสถานที่ก็คือสถูปแห่งนี้ สถูปแห่งนี้นั้นสันนิษฐานว่าเป็นลักษณะเป็นสถูป ทรงกลมอย่างที่ทุกท่านเห็นในภาพ แต่ว่าการบูรณะนั้นก็ไม่ได้บูรณะเต็มองค์ จึงมีลักษณะโครงสร้างอย่างที่ทุกท่านเห็นในภาพขณะนี้ ภาพแรกนี้ก็คือประมาณพ.ศ. สองพันสี่ร้อยสี่ หรือปี หนึ่งแปดหกหนึ่ง ก็จะเห็นสถูปพระสารีบุตรหรืออาคารหมายเลขสามเป็นลักษณะเป็นเนินดินขนาดใหญ่ก่อนการขุดแต่งทางด้านโบราณคดี ต่อมาก็เป็นอีกภาพหนึ่งภาพนี้ถ่ายเมื่อปี สองพันสี่ร้อยสิบแปด หรือปี หนึ่งแปดเจ็ดห้า โดยนายโจเซฟ เดวิด เบกล่า ผู้ช่วยของอเล็กซานเดอร์ คันนิงแฮม ภาพนี้ถ่ายเมื่อปี สองพันสี่ร้อยห้าสิบแปด หรือปี หนึ่งเก้าหนึ่งห้า ก็เริ่มมีการขุดแต่งทางด้านโบราณคดี ภาพนี้ก็ถ่ายเมื่อปี สองพันสี่ร้อยห้าสิบแปด หรือปี หนึ่งเก้าหนึ่งห้า เหมือนกัน ก็เริ่มมีการขุดแต่งไปบ้างแล้ว เผยให้เห็นสถูปขนาดเล็กเรียงรายอยู่ฝั่งทางด้านซ้าย ภาพนี้ก็ปี สองพันสี่ร้อยห้าสิบแปด หรือปี หนึ่งเก้าหนึ่งห้า เหมือนกัน ก็กำลังขุดแต่งสถูปของพระสารีบุตรอยู่ ภาพนี้ก็ปี สองพันสี่ร้อยห้าสิบเก้า เมื่อมีการขุดแต่งก็เห็นร่องรอยของลักษณะคล้ายๆกับบันไดขึ้นไปสู่สถูป ภาพนี้เมื่อมีการขุดแต่งแล้วก็มีการบูรณะทำเป็นบันไดขึ้นไปข้างบนด้วย ส่วนภาพนี้ก็ขุดแต่งบริเวณรายรอบของสถูปก็จะเห็นคนงานกำลังขนดินและเจ้าหน้าที่ที่มาควบคุมในการขุดแต่งก็ยืนอยู่ตรงกลางของภาพ ภาพนี้ก็เป็นอีกด้านข้างของพระมหาสถูป เมื่อมีการขุดแต่งที่สถูปแล้วก็มีการขยายการขุดแต่งยาวมาทางฝั่งทางด้านทิศตะวันออก นี่ก็ถ่ายในปี สองพันสี่ร้อยหกสิบ หรือปีหนึ่งเก้าหนึ่งเจ็ด ภาพนี้ก็ถ่ายในปี หนึ่งเก้าหนึ่งเจ็ด หรือปี สองพันสี่ร้อยหกสิบ เหมือนกัน ก็กำลังขุดแต่งจากสถูปของพระสารีบุตรซึ่งเป็นอาคารหมายเลขสามมาที่อาคารหมายเลขสิบสอง หรือวิหารหมายเลขสิบสอง ฝั่งทางด้านตะวันออก อันนี้ก็เป็นภาพของสถูปของพระสารีบุตรที่ขุดแต่งเกือบสมบูรณ์แล้ว ส่วนภาพนี้ก็มีการขุดแต่งอยู่ยังไม่แล้วเสร็จ เมื่อมีการขุดแต่งแล้วก็เห็นร่องรอยของปูนปั้นที่ทำเป็นพระพุทธรูปในอิริยาบถต่างๆ มีปางขัดสมาธิ ปางแสดงธรรมหย่อนพระบาท และปางยืนประทานพรอย่างนี้เป็นต้น ทำจากปูนขาว นี่ก็เป็นอีกภาพหนึ่งที่สถูปของพระสารีบุตรขุดแต่งเกือบสมบูรณ์แล้ว ถ่ายในปี สองพันสี่ร้อยหกสิบเก้า หรือปี หนึ่งเก้าสองหก เนื่องจากภายในนาลันทานั้นไม่อนุญาตให้มีการเอาอาสนะหรือผ้าปูไปด้วย เวลาชาวพุทธมากราบก็เลยจำเป็นต้องนั่งกับพื้นอย่างที่ทุกท่านเห็นในภาพนี่ก็คือสภาพของสถูปหมายเลขสามภายในมหาวิทยาลัยนาลันทา ก็คือสถูปของพระสารีบุตรในสภาพปัจจุบันนี้ ปัจจุบันทางเจ้าหน้าที่ไม่อนุญาตให้ขึ้นไปสู่ยอดของสถูปอีกแล้ว เพื่อความปลอดภัย หลังจากที่พาทุกท่านไปชมพัฒนาการของสถานที่คือสถูปพระสารีบุตรเป็นที่เรียบร้อยแล้ว คราวนี้จะนำพาท่านทั้งหลายไปชมโบราณวัตถุชิ้นสำคัญที่มีการขุดได้ภายในบริเวณสถูปพระสารีบุตรภาพนี้เป็นหินแกะสลักพระโพธิสัตว์วากิสวารีของฝ่ายมหายาน ทางด้านหลังก็มีจารึกคาถาเยธัมมาด้วย ทำจากหินดำ ภาพต่อมานี้ก็คือพระโพธิสัตว์อวโลกิเตศวร ปางยืนประทานพร เหนือพระเศียรนั้นก็มีพระพุทธรูปทั้งหมดอยู่สามองค์ มือซ้ายถือดอกบัว มือขวาก็แบมือลงพื้น และก็มีเทพธิดาสองฝั่งยืนอยู่เคียงข้าง โดยมีนักโบราณคดีอยู่ฝั่งทางด้านซ้าย ภาพนี้ก็ถ่ายปี สองพันสี่ร้อยห้าสิบแปด หรือปี หนึ่งเก้าหนึ่งห้า ส่วนภาพนี้ก็เป็นพระโพธิสัตว์โกติศรีซึ่งเป็นพระโพธิสัตว์ที่ไม่ค่อยได้ยินชื่อมากนัก ถ่ายในปี สองพันสี่ร้อยหกสิบสอง หรือปี หนึ่งเก้าหนึ่งเก้า ส่วนภาพนี้ก็เป็นพระพุทธรูป แต่ว่าที่น่าสนใจก็คือใส่มงกุฎเป็นพระพุทธรูปทรงเครื่อง ถ่ายในปี สองพันสี่ร้อยหกสิบสอง หรือปี หนึ่งเก้าหนึ่งเก้า เป็นหินดำ ภาพต่อมาก็คือพระพุทธรูปปางชนะมาร ตั้งแต่พระชานุหรือหัวเข่าลงมาก็อยู่ในสภาพที่ค่อนข้างทรุดโทรม ทำจากหินทรายแดง ประภามณฑลขององค์พระนั้นแกะสลักเป็นภาษาสันสกฤต อักษรเทวนาครี เขียนคาถาเยธรรมาอยู่ด้านหลัง ภาพต่อมาเป็นภาพของพระนางสิริมหามายาประสูติการพระโพธิสัตว์ก็คือพระสัมมาสัมพุทธเจ้าของเรา โดยมีพระโพธิสัตว์นั้นออกจากทางสีข้างก็คือฝั่งทางด้านขวา โดยพระนางเนียวกิงอโศก ในฝ่ายมหายานถือว่าพระนางเนียวกิงอโศก แต่ว่าฝ่ายเถรวาท เนียวกิงสาละ ข้างๆพระนางก็จะมีรูปเจ้าชายสิทธัตถะยืนอยู่โดยมีดอกบัวทั้งหมดอยู่เจ็ดดอก พบในปี สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบหก หรือปีคศหนึ่งเก้าสามสาม ภาพต่อมานี้เป็นภาพพระพุทธรูปทองสำริดปางยืนประทานพร พบในปี สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบหก หรือปี หนึ่งเก้าสามสาม ส่วนไฮไลท์ที่สำคัญก็คือเป็นรูปพระโพธิสัตว์อวโลกิเตศวร มีทั้งหมดอยู่ สิบสอง กรหรือ สิบสอง มือ แกะสลักได้งดงามสวยงามมาก แกะสลักด้วยหินทรายแดงในสมัยราชวงศ์ปาละ ความสูง สอง เมตรเศษๆ ปัจจุบันก็เก็บไว้ในพิพิธภัณฑ์ที่นาลันทา นี่คือโบราณวัตถุชิ้นสำคัญที่ขุดพบภายในบริเวณรายรอบของการขุดค้นที่สถูปพระสารีบุตร โดยมีนักโบราณคดีสองท่านที่ขุดค้นในคราวครั้งนั้นก็คือนายเดวิดเบรนาร์ดสปูนเนอร์ นักโบราณคดีชาวอเมริกันทำงานในกรมโบราณคดีของอินเดียก็มาขุดค้นที่นาลันทาในปี สองพันสี่ร้อยห้าสิบแปด จนกระทั่งถึงพศ สองพั พันสี่ร้อยหกสิบสาม ก่อนที่อินเดียจะได้รับเอกราชรวมเวลา ห้า ปี จากนั้นเป็นนายหิรานันทศาสตรีนักโบราณคดีชาวอินเดีย ก็ได้เริ่มขุดค้นต่อในปี สองพันสี่ร้อยหกสิบสาม หรือปี หนึ่งเก้าสองศูนย์ จนกระทั่งถึง พศ สองพันสี่ร้อยเก้าสิบ หรือปี หนึ่งเก้าสามเจ็ด รวมเวลาทั้งหมด สิบเจ็ด ปีเลยทีเดียว เรื่องราวของนาลันทายังไม่จบขอทุกท่านได้ติดตามตอนต่อไป ขอขอบคุณทุกท่านที่รับชมวิดีโอในคราวครั้งนี้ พบกันใหม่ในตอนต่อไป ขอเจริญพร